จ้าจ้ามึงเบิ่งเมียมึงเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย
มันหยัง โอ้เป็นตาตายเนาะบ่มันแต่มันบ่เว้านำกูว่าแบง
อยาอยาหนีเด้อหนีเด้อหนีเด้อบ่เอาไปตั้งนั้นตอนนี้น่ะผู้ใดก็อย่ามาใกล้ตอนนี้อารมณ์บ่ค่อยดีคิดฮอดอีอ้วนอยู่จักมันเป็นจั่งใดแหน่เนาะยามนี้เนาะเฮ้ออย่ามาใกล้เด้อย่ามาใกล้เด้บอกว่าอย่ามาใกล้เด้โอ้ยเออกอดกูได้บัดโอ้กูได้บัดหอมกูได้ให้ความอบอุ่นกูคักๆแน่อืม
อือฮึ
เออบ่มีไผแทนอีอ้วนได้แล้วนอกจากมึงโอ้แปรงแฝงฟันก็บ่แปรงเนาะ อืมให้แต่ความอบอุ่นมันต้องมาหอมแห้งแขวบ่แปรงแขวแม่งอะนะอืมบ่มีผู้ใดแทนมันได้ดอก แต่ว่ามันก็ได้อยู่น้อยหนึ่งเพราะว่ามึงอ้วนคือมันคิดฮอดมันเนาะป่านนี้มันอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์มันเป็นจั่งใดนะวุ <sighs> ฮ่ากูคือปากสมาแจแต่ว่า
เอ๊ะดูดิขาเปียกไหมเนี่ย
แม่เอาเบิ่งแม่ มันเป็นซึมเศร้าแม่
โอ้ยมันจะถุงเท้าให้หมา
แม่ มันเป็นซึมเศร้าแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
ไม่ได้หา
แต่ว่า
เพื่อนให้ไหมซะบ่
เออ ต้องหาเพื่อนให้ใหม่นะเนี่ย แต่ต้องเป็นตัวเมียเท่านั้นนะครับ
แย่แล้ว
แย่แล้วก็สวย ทุกวันนี้อ้อนอย่างเดียวครับเพราะมันบ่เล่นกับบักข้าวเจ้าเด้บักข้าวเหนียวกับบ่เล่นบ่เล่นแล้วมีอ้วน
เฮ้ยว่าแล้วเสียงคิดฮอดมันไว้คิดฮอดแต่ก่อนมันนอนทางบุญน่ะไหน
นี่ นี่ นี่
อ๋อกรอบรูปโอ้ยแม่นเห็น เห็นรูปแล้วคิดฮอดมัน ว่าไง
เฮ้ยรูปเบาได้
เฮ้ยคือได้ยินเสียงมัน
อืมอย่าไปรอมันไหม
ยาย
นี่ไงสากก็อยู่แม่อุ้มไปสากเห็นไหมแม่อุ้มอุ้มอุ้มสากมาเล่นด้วยแม่อุ้มสากมาอุ้ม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 
นี่ไงจาก
นี่ไงสากลูก
อืม
สากเขาไปขึ้นสวรรค์แล้วลูก
อืมบ่แม่นอันนี้สากแตงตัวนี่
ที่ตุนเนาะ
อืมสากแตงบ่แม่นสากแท้
จักสิจั่งใดเมียบ่เว้านำวะ
ทุกทุกกันทุกบุกวันเคยไหมแบ่งแล้วเบิ่ง
อืม
นั่นไหม
อืม
มึงดู
อันแล้วมันมักมันมักไอ้อย่างที่อ้วนๆมันก็เลยมักบักบาดอืม บ้านอากอดอุ่นนะครับ สนใจก็ทักแชทได้เลย
กล้วย
อ๋อบาส
อ๋อ
กอดต่อเออ กูยังบ่มีผู้ใดอยู่ อยากป๋าผัวเว้ยอยากได้ผัวมาย้ายจัดให้แน่
ถ้ากูยังหาบ่ได้อยู่
ฮะแต่กูยังหาไม่ได้
นี่เดียวอยู่ที่รุ่น
อืม เจ้ามาเนี่ยเจ้า เจ้า อันนี้สากแตงนะครับ อ่ะ
มาไปอีกบ่
สากบอกสวยหน่อย
สวยๆไม่ต้องห่วงนะ เราก็อยู่ข้างๆนี่แหละ
เฮ็ดแผลมือละสามเที่ยว
ได้ยินเสียงไปหามันกันนะวะหายางเบิ่งมันก่อน
แม่
มันใส่วะ
กินอีหยังมันก็บ่แล้วมันนี่กินก็ค่าดีว่า
มันก็ธรรมดาล่ะ
เอาอีหลีเห็นบ่
อ๋อดี
เออ
โอ้คดีว่าตัวนั้นเนาะคดี
มันขวาเนี่ย
แกะ
ว่าคดีว่า
แกะยายแกะ อืม
มึงดู
บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็ตาม เมียบ่สนใจ
ดาว
แต่ว่าตอนนี้เทคดีว่าก่อน เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง จั่งบ่ได้เป็นซึมเศร้าขนจั่งสวย
อย่าบ่ต้องแย่งเขา
อย่ามาแย่งเด้โอ้ยของไผของมันล่ะเนาะอยากซะแตกก็ขอยายพู้น。